พาชมตัวรถ Honda HR-V แบบละเอียดก่อนเข้าไทยกลางปีนี้ครับ คลิปนี้ไม่เหมือนกับคนอื่นแน่นอนครับ ตัวรถนะครับจะเปิดมาด้วยระบบ kick senser ประตูหลังเปิดง่ายๆเลยนะครับ แค่เราเตะเท่านั้น และประตูเขาเปิดได้สูงมากๆ คนตัวสูงก็ไม่ต้องกลัวติดเลยครับ เบาะได้มาเป็นแบบสีทูโทน พร้อมกับเบาะสามารถพับเก็บเรียบได้เลยครับ แถมเบาะยังสามารถยกขึ้นได้เหมือนเจ้าตัว Honda City ในบ้านเราด้วย ใส่จักรยานไปได้สบายๆเลย ทีแรกนะครับผมคิดว่าตัวนี้ไม่มีหลังคาซันรูฟที่ไหนได้ตัวใหม่ล่าสุดนี้นะครับ มาพร้อมกับหลังคาซันรูฟแบบสองตอน โอ้เจ๋งไปเลยครับ ถือว่าให้ความสะดวกสบายแล้วก็ความหรูหราให้เราได้ใช้งานดีเลยครับ ภายในมีระบบแอร์อัจฉริยะครอบคลุมพื้นที่ในห้องโดยสารนะครับ ยังมาพร้อมกับระบบที่เป็น Wireless Charger ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายนะครับ สะดวกสบายยิ่งขึ้นไปอีก แล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็จะมีช่อง ยู เอส บี มาให้ด้วย คันนี้นะครับบอกได้เลยว่าเหมาะกับเป็นรถครอบครัวมากๆเลยครับ พื้นที่ใช้สอยเยอะ ดีไซน์ใหม่สวยเยอะขึ้นมากๆเลยครับ คนไทยแล้วก็เตรียมเงินรอซื้อได้เลยครับ กลางปีนี้มาแน่นอนครับผม